ท่าหนึ่งในมังกร มังกร 18สะบัดหางมังกรสะบัดหาง 18 ท่าอยู่ในท่านี้อ้าวคุกเข่า
เดี๋ยวถ่าย
มือหน้า
รูปมังกรกัน
มือไว้ข้างหน้านะครับคุกเข่า ยกแขนขวาขึ้น ยกขาซ้ายขึ้น หันไปมองหันมาทางขวาหันมาทางขวาหันไปมองเท้าให้เห็นแต่อย่าขี้โกงนะอย่าแบกขาออกมานะ หันไปมองขาให้เห็นนะครับยกขาขึ้น ขึ้นอีกยกอีกแม่เอาเท่าที่ได้แม่เอาพอทรงตัวได้ เอาพอทรงตัวได้นะครับ
มองข้ามหัวไหล่มองข้ามหัวไหล่
มองข้ามหัวไหล่ข้างขวาครับ
ดูส้นตีน
เอาเท่าที่ได้ดูส้นตีนตัวเอง <laughs> กล้าไหมกล้าดูส้นตีนตัวเองไหม
ส้นตีน
เพราะในร่างกายทั้งหมดเนี้ยเราต้องขอบคุณส้นตีนเพราะนั้นต้องกราบส้นตีนทุกวันก่อนนอนขอบคุณครับที่ช่วยแบก มาได้ทั้งวันนะครับ นี่คือการจัดกระดูก เอวกระดูกคอนะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับเข้าที่ได้ หันหน้ากราบ อย่าลืมเป่าลมหายใจนะครับเอามือลงเอาเข่าลง ชูแขนซ้ายไปข้างหน้า ยกขาขวาขึ้น เอาหน้าหันมองไปทางหัวไหล่ซ้ายนะครับ หันไปมองให้เห็น
เห็นไหม
เห็นส้นตีนไหม
โอ้ ไม่เห็นครับไม่เห็นเลย
แม้กระทั่งส้นตีนตัวเองก็ยังมองไม่เห็นคนอะไร
ส้นตีนอยู่ที่ไหน
กลับไปทำให้ทุกวัน ต้องกตัญญูร่างกายเราด้วยกันมองส้นตีนให้เห็น นะครับนี่คือระลึกถึงบุญคุณของส้นตีนนะครับ
ไม่เห็นหรอกครับ
เห็นแต่ของคนอื่น
ของคนอื่นนี่พอได้
ครับลง ต้องเป่าลมหายใจนะครับ5 ครั้งข้างละ5 ครั้ง อ้าวท่าที่9